สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ MRT สุขุมวิทตรงอโศกคือนัดกับสองแม่ลูกที่เขารักธรรมชาติมากเขาบอกว่าจะมีธรรมชาติกลางกรุงให้มาเจอที่ MRT สุขุมวิทจะเป็นไปได้ยังไง แต่หนูมารีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่โบสวัสดีค่ะคุณคะคุณบอกให้3แซ่บและดิฉันมาที่ MRT สุขุมวิทบอกว่าจะมีธรรมชาติอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
ไหนอะคะธรรมชาติหนูอยู่ตรงไหนคะ
ไหนไหนชี้สิ
อยู่นี่หนูคือธรรมชาติ อ๋อหนูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นธรรมชาติทำอะไรอยู่เมื่อกี้หนูทำอะไรอยู่อะ
ถ่ายรูปกับอะไร
ถ่ายรูปอันนี้
ป่าเสมือนจริง
ใช่ อู้นี่เขาทำจอขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ วันนี้ล่ะโบกับมะลิก็เลยจะพาพี่แมนเนี่ยนะคะ แล้วก็เจ้ามะลิเนี่ยมาถ่ายรูปกับธรรมชาติ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้
คือมันเหมือนภาพสามมิติกระเด้งออกมาอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช ใช่ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นการจำลองป่าเสมือนจริง ให้เราเนี่ยได้มาถ่ายรูป โดยผ่านการถ่ายรูปแบบนี้ของนี่เลย MQDC ใช
MQDC for all well-being คือบริษัทนี้เป็นคนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เขาก็เลยมาทำให้ดูว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ตรง
่
MRT เนี้ยเราสามารถเอาธรรมชาติมาอยู่ใกล้ตัวคุณได้
ถูกต้อง
แล้วยังไงเวลาเล่นทำไงอ่ะ
ง่ายๆค่ะพี่แม่เขาก็จะมีแบบเป็นฉากให้ทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีนี่ QR ให้สแกน
มี QR code
เสร็จปุ๊บเราก็สแกนเลย
ปึ๊บ
สแกนปุ๊บแล้วเขาจะเป็นแอปให้เราได้แบบเข้าไปกดนู่นนี่นั่น เลือกแบบไหนแต่ปลาโลมาไหมจะนี่ไหมเขาก็พอเราถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเสียงนกก็มา
อ๋อเหรอ
พี่แม่ก็จะได้ถ่ายรูปกับปลาโลมาน้อยอะไรประมาณนี้
อ๋อมันก็จะมีการเคลื่อนไหวอย่างนี้เกิดขึ้น่
ใช
ลองเลยได้ไหม
ลองไหม
ได้ไหม
เราสแกนมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่แม่แล้วก็เปิดได้เลย
อ๋อพอสแกนปุ๊บ่
ใช
เขาให้เลือกสถานีปุ๊บเราคราวนี้เราเลือกลายเราเลือกโลมาก่อนนะ
ใช่
เฮ้ยโลมามาจากไหนไม่รู้อะ
ถ่ายคลิปนะหนึ่งสองสาม
โอเคไหม แล้วคุณว่ายมาทางนี้ โอเคคุณว่ายมาทางขวาแล้ว
ไปเลย
คุณว่ายมาทางนู้น เฮ้ยเสียงนกมาเลย
เอ๊มีเสียงนกด้วย
เฮ้ยดูดินี่มีนกบินด้วยอะไปบินกับนกเลย
ไป
บินตรงมาเลยบินตรงมาเลยบินตรงมาเลย
โน้นไม่โน้นแล้ว
คุณบินมาเลยโอ้โหเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวคุณกดปุ่มสีแดงโอเคปะ
พร้อม
พร้อม เฮ้ยมันดีนะมันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ
ใช่จริงๆมีหลายสถานีนะพี่แม่
อ๋อ
BTS เนี่ยจะมีเพลินจิตแล้วก็อ่อนนุชแต่ตรงนี้คือสุขุมวิทคือ
ค่ะ
MRT อีกที่หนึ่งก็จะมีที่จตุจักรนั่นเอง
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวถ้าเราพาคนมาเล่นนี่เล่นได้นานไหมเขาจะอยู่ถึงนานแค่ไหนเนี่ย
รีบมาเลยเพราะว่าที่นี่เขาจะอยู่ถึงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ รีบต้องรีบ
อ่ะ ใครที่ขึ้น MRT ขึ้น BTS อยู่แล้วผ่านอย่าผ่านเลยนะมาลองสแกนแล้วลองเล่นดูสนุกดีเหมือนกัน
จ้าถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งสบายๆชิลๆกันดีกว่าไหมคะพี่แม่แต่ว่าเราก็ยังอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้แหละ
อ่า
แต่เดี๋ยวโบจะพาไปที่ที่หนึ่งซึ่งบอกว่ามันเดินทางใกล้มากไม่ไกลด้วยแล้วก็ที่เนี่ยเขาใส่ใจคุณภาพชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อม
คุณพร้อมไปไหมคะ
ไปไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเหรอคะเราไปทางไหนคะเราไปด้วยอะไร
ไปไหนคะ
ทางนี้เหรอคะแล้วเราไปด้วยอะไรคะ
ไปค่ะ
รถไฟค่ะ
รถไฟค่ะไปค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ที่นี่เหรอน้องโบ
ใช่แล้วที่นี่คือ
คือ
RISC ค่ะซึ่งเป็นสถาบันวิจัยของ MQDC นั่นเอง
เขามาเจอต้นไม้อะไรนี่คือเขาปลูกไว้ทำไมให้สวยงามอย่างเดียวเหรอหรืออะไร
อันนี้เหมือนประมาณว่าเขากำลังทดลองอยู่ว่าต้นไม้พวกนี้จะสามารถที่จะแบบปลูกไว้ในบ้านได้ไหม
อืม อ่า
อยู่ที่แบบกำลังไฟเท่านี้ได้ไหมความเย็นเท่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะที่โบแบบศึกษามา
อ่า คือที่เนี่ยเหมือนเป็นแบบ ห้องทดลองใหญ่ๆให้รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำใช้วัสดุมันจะออกมาเป็นยังไงมันเอาไปใช้อะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะถ้าเป็นวัสดุทั่วไปแบบเป็นไม้เป็นอะไรมันก็จะมีปลวกขึ้นใช่ไหมพี่แม่
อ่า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 
แต่ถ้าที่เนี่ยวิจัยเป็นแบบ พื้นไม้ที่แบบปลวกไม่สามารถขึ้นได้
เหรอ
พอไม่มีปลวกเราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีที่จะแบบไปพ่นให้ปลวกเพราะถ้าพ่นอ่ะบางทีปลวกมันไม่ได้ตายอย่างเดียวไง
เออจริงไปพ่น เออคนน่ะ
มันจะมีผลกระทบอย่างอื่นด้วย
คน
อันนี้เราโบเลยแบบเฮ้ยชอบอ่ะ
เนาะ แต่อย่างมะลิเองเนี่ยเขาเป็นเด็กรักธรรมชาติ ทำไมยังไงอ่ะ
จริงๆโบว่าสมัยนี้เด็กจะติดเทคโนโลยีโซเชียลเยอะแยะมากมายแต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้ไงพี่มา
เออ ค่ะ จริงมันต้องเรียนรู้
แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถที่จะสอนเขาปลูกฝังเขาให้เขาได้เรียนรู้การอยู่กับธรรมชาติและก็เทคโนโลยีให้ได้ควบคู่ไปด้วยกัน
ค่ะ อืมอืม เริ่มตั้งแต่ตอนที่แบบปอเขาปลูกฝังนั้นเลยมะ
ใช่คือพี่ปอจะชอบเรื่องธรรมชาติแล้วก็ไร่นาทำเกษตรทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยไปซื้อที่ที่บุรีรัมย์
ค่ะ อ่า อ่าอย่างที่เรารู้กัน
อย่างที่เราเห็นกันนะคะ
คุณไปเล่นที่บุรีรัมย์บ้างไหมคะ แล้วมีบ่อไหมครับที่นามีไหมมีอะไรอยู่ในบ่อน้ำ
ต้นไม้
มีต้นไม้เหรอแล้วไม่มีปลาเหรอ
มีต้นไม้
อ้าวบ่อน้ำไม่มีปลาหรือว่าเราเป็นคนจับปลาขึ้นมากิน ด้วยเหรอ
เอาด้วยเหรอ
สุดยอดไปเลย เอาวันนี้คุณหยิบอะไรมาคะคุณมะลิอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ มันคืออะไรคะ
พลาสติก
ใช่ปะ
พลาสติกคุณคะถามหน่อยคุณชอบไปที่ไร่ของคุณพ่อไหมคะที่บุรีรัมย์ชอบเหรอเวลาไปได้ข่าวว่าคุณไม่อยากกลับบ้านที่กรุงเทพเลยเหรอคะคุณ
อย่างล่าสุดไปมา5 วันเวลาเขาปิดเทอมโบจะพาไปส่งให้เขาก็อยู่กับคุณย่าคุณปู่
เออ ปู่ย่าไปเลย
เฮ้ยคิดถึงเราโทรไปอะไรเงี้ย
เออ
คุณย่าบอกเอามาลีมาคุยกับคุณแม่หน่อย
เออ
ได้ยินเสียงตามมาแบบไม่ค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะทำไมไม่คุยกับแม่
เขา กลัวแบบว่าจะตามเขากลับ
ตามกลับ ที่นู่นมีคุณมีเพื่อนเยอะเหรอคะมีเพื่อน
มีน้อง
มีน้องเหรอ
พูดดังๆพูดดังๆ
มีน้องสองคน
มีน้องสองคนแล้วเล่นอะไรกับน้องคะ
เล่นซูเปอร์ฮีโร่กับน้อง
น้องเล่นซุปเปอร์ฮีโร่กับน้อง
น้องเขาเป็นผู้ชาย
อ๋อน้องเป็นผู้ชายมันนะตินี่เขายังมีปลูกต้นไม้
เขาอยากให้มันลง
อยากให้ลงมาเนาะ
ให้ลงมาเหรอเฮ้ย
ว้ายตายแล้วเฮ้ยเจ๋งเนาะนี่คุณจับใบนี้นี่
แต่บางทีเวลาเราอยู่บ้านเราก็แบบเหมือนอยากได้ต้นไม้อะพี่แม่แบบไปใส่ไว้ในบ้านแต่เราก็ไม่มีความรู้ไงว่าไอ้ต้นนี้เนี้ยมันจะสามารถอยู่ในบ้านได้ไหมแต่มาที่นี่เนี่ยได้ความรู้ค่ะ
เนาะ นี่คุณปีนี้แล้วกันนะโอเคมาโอเค ดีมากโอ้คุณมาทำงานบริษัทนี้ได้แล้วล่ะ
<laughs> ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้แบบเด็กๆมาเรียนรู้ด้วยนะคะ
คือแต่เท่าที่ดูเนี่ยคือโบเลี้ยงมะลิดีเลยนะคือว่าเขาอะเทคโนโลยีเขาก็สนใจแต่ธรรมชาติอะเขาก็ชอบทำยังไงที่แบบให้ลูกอะ balance กับสองเรื่องนี้แล้วอยู่ด้วยกันได้อะ
สมัยนี้นะคะเราเลี่ยงในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ได้
เพราะจำเป็นนะ
ใช่แต่ว่าเราก็ห้ามเขาไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่ความเป็นแม่จะทำได้ก็คือสอนแล้วก็ปลูกฝังให้เขาได้เรียนรู้ให้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็เทคโนโลยีไปให้ได้วันนี้โบก็เลยพาพี่แม่แล้วก็มะลิเนี่ย
ค่ะ อ่า เออเออ
มาที่ RISC ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยของ MQDC
อ่า อ๋อ
ซึ่งจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีแนวคิด
อ่า
หลักๆเลยเนี่ยเพื่อที่จะให้เมืองเนี่ยอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ได้
ค่ะ อ่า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 
แล้วก็คือจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้แค่สร้างแค่บ้านสร้างอาคารนะคะพี่แม่แต่คือเขาต้องการที่จะพัฒนาโลก
อืมอืม เออเออ
แล้วก็รวมสิ่งแวดล้อมสังคมให้มาอยู่รวมกันเพื่อความสุขที่มันยั่งยืนจริงๆ
ค่ะ อ่า เออเออ
ภายใต้แนวคิดที่ว่าเป็นความสุขที่ยั่งยืนหรือที่เรียกว่า
อ่า
for all well-being นั่นเอง
โอ
เพราะว่าโลกนี้เปรียบเสมือนบ้านของทุกชีวิต
้ เอออันนี้ดีนะโดยเฉพาะคนกรุงนะต้องแบบกระตือรือร้นแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วเนาะ
จริงๆ ใช่ค่ะ
เราพยายามเอาธรรมชาติออกจากตัวแต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องกลับมาเยียวยาเราที่สุดก็คือธรรมชาตินั่นเอง
ไม่เท่านั้นนะคะพี่แม่ที่นี่เนี่ยเขายังมีการวิจัยใช้วัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วย
อืมอืม อืม เอ้ยดีชอบโครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่ฟังแล้วมันคือทำให้เราทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเราที่ว่าไม่ใช่เฉพาะคนไม่ใช่แค่พ่อแม่พี่น้องลูกหลานของเราแต่หมายถึงต้นไม้ใบหญ้าสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆอยู่กันอย่างมีความสุข
ใช่
วันนี้ขอบคุณโบมากขอบคุณน้องมะลิมากคือพาให้เรามาเปิดหูเปิดตาว่ากลางใจเมืองแบบนี้มีสถานที่แบบนี้ด้วยแล้วเขาก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากที่พามานะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุณน้อง
มะลิ
ว่าเจ้าหญิงใหญ่เลยสวัสดีค่ะ
มะลิขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณตกลงเดี๋ยวจะไปติดอันนี้ให้ที่บ้านนะคะเอาไหมคะ
ได้แต่กระถางนะ
อ้าวเหรอแต่คุณต้องรดน้ำเองทุกวันนะ จริงหรือเปล่า นี่ คือจะบอกเลยว่าครอบครัวนี้น่ารักมากมะลิก็น่ารักมากคือยิ่งโตยิ่งแบบโหรู้เรื่องแล้วก็เป็นเด็กรักธรรมชาติ
อืม
คือต้องชื่นชมทั้งพี่ปอเนาะแล้วก็คุณแม่โบที่แบบว่าเขา
เลย อืม
อืม
ปลูกฝังน้องให้เป็นเด็กแบบรักธรรมชาติ
อ่าใช่
นี่จะบอกว่ายิ่งเรามีลูกเนี่ยนะเราจะยิ่งแบบว่ามีความ concern ว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้ลูกแบบโลกของลูกเราอะที่เขาจะอยู่ต่อไปในอนาคตอะมันแบบ
เออ เออ
มันเป็นโลกที่มันน่าอยู่อะ
ใช่ ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบนะ
ช่วยกันนะในเรื่องนี้นะขอบคุณเสื้อผ้าค่ะเธียเตอร์ค่ะเครื่องประดับ
ใช่
Power Diamond ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา3แซ่บก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
โพลีพลัสจัดให้